สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ ถ้าใครรักสุขภาพ แต่อยากทานอาหารอร่อยตามมาเลยค่ะ
มาทานอาหารเช้ากันนะคะ ด้วยขนมปังที่ทำเองเป็นขนมปังโฮลวีตทำเองเนี่ยนะคะ ทานกับหมูแฮมนะวันนี้ไข่ต้มลูกหนึ่งแล้วก็อะโวคาโดครึ่งลูกนะคะ พี่วัดชอบทานผักเนาะ ก็อันนี้เป็น แตงกวา
และมะกอกดอง
เนยอันนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเวลาที่เราใช้เนยแท้เนาะเขาจะเขียนไว้ว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างเนาะอันนี้ส่วนประกอบสำคัญเขาบอกว่าเป็นครีมพาสเจอไรซ์ 97.9 เกลือบริโภคไม่เสริมไอโอดีน 2% อันนี้ค่ะประมาณนี้เนาะที่เป็นเนยแท้ นะคะ ก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะแต่ก็โอเคเวลาถ้าเราจะทานเนยแล้วเราทานเนยแท้ๆดีกว่านะคะ เราทานไม่มากอะนะคะ สำหรับอันนี้เป็น vegemite เป็นผลิตภัณฑ์ของออสเตรเลียซึ่งมีขายนะคะในประเทศไทยสั่งใน Shopee Lazada อะไรเนี้ยก็ได้นะเขาจะบอกว่าเป็น B วิตามิน ซึ่งมันจะมีวิตามิน B1 B2 B3 โฟเลตอะไรเนี่ยค่ะซึ่ง ถือว่ามันมีประโยชน์นะ ก็แค่ไหนไม่รู้นะแต่ว่าเขาเขียนไว้แบบนี้ พี่วัดชอบที่รสชาติเขาคล้ายๆ ไม่ได้เป็นแยมเป็นอะไรเนาะเป็นคล้ายๆน้ำปูบ้านเราอะ่ะ มันก็ไม่ได้เผ็ดเหมือนน้ำพริกนะแต่จะเหมือนน้ำปูมากกว่าเอามาทานกับพวกเนี้ยค่ะขนมปังที่ผสมกับ พวกเนื้อบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะมันจะอร่อย แล้วก็ กาแฟดำแก้วหนึ่งนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ทานเนยไปก่อนนะคะ อันนี้เนยจะมีรสเค็มแต่ว่าก็ไม่เค็มมากนะปลาแรมปลาแรมเค็มๆมันๆนิด ของบ้านเราเนี่ยมันมีของนำเข้าทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าก็แล้วแต่จะเลือกทานเนาะ อันนี้ทาเนยปุ๊บแล้วเราก็พี่ว่าจะทานี้เพิ่มนิดนึงมันจะออกรสนัวๆเนาะ มีรสประมาณเนี้ย ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะทานแบบไหนก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ ใส่อะไรดี ใส่แฮม ก็คือทานเองที่บ้านเนาะ ไม่ได้พิถีพิถัน อันนี้ก็สามารถที่จะง่ำได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ <laughs> ทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย
ขอให้เพื่อนๆทานอาหารให้อร่อย แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ